ได้ประมาณนี้เลย นี่น่ารักมาก อันนี้คือแนะนำเลยนะ ใครที่อยู่ที่ฟินแลนด์นะ โอ้ดูทุกคนสวยงามมาก ดีมากอ่ะ ดีมาก ดูนี่พี่ติ๊ก โอ้โหเบลเลอร์เลยอ่ะ แซลมอนนะคะ Paljonko maksaa 20 ยูโรทุกคน มันลดราคา 10 ยูโรต่อกิโลก็คือประมาณ 380 บาทต่อกิโล โอเค ลูกพี่ดีมาก จริง ๆ แล้ววันนี้บีไปดูมา โอเคอะไรตะวะอะไรตะวะจริง ๆ แล้ววันนี้บีไปดูมาแล้วมันหมดเลยทุกคนหมดเกลี้ยงเลย จริง ทุกคนคะวาร์ปในวันถัดมานะคะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาทำแซลมอนกันเนาะก็นี่เลย มาเรามาลงมือกันเลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้บีจะใช้มีดปราบเซียน มีดที่ว่าก็หมายถึงว่ามีดอันนี้แหละเออ ไม่กล้ายกขึ้นเดี๋ยว YouTube แบนเดี๋ยว YouTube ไปนี่เนาะไอ้นี่อะไรนะเขาเรียกว่าแบบเออมันไม่เหมาะสมอะไรประมาณนี้เออนั่นนะคะทุกคนมาอย่างที่ให้ดูไปวันนู้นเนาะที่บอกไปว่าตอนนี้คือมันเป็นรอบๆไปนะคะ ก็คือเขาลดราคา 99ยูโร99 เซนต์ก็คือ10ยูโรก็ตีไปสัก10ยูโรเนาะแล้วก็ตอนนี้ค่าเงินตก 1ยูโรเท่ากับ 36 บาทนะคะ ก็ตัวนี้ก็ 20ยูโร 20ยูโรคูณ 36 ก็จะได้เป็นเงินไทยนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยทุกคนแล้วก็สดมากๆนะคะ คือเขาให้ซื้อแค่ 2 ตัวต่อครอบครัวเนาะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำดีกว่า เดี๋ยววันนี้นะบีจะมาทำเป็นเขาเรียกว่ารูปร่างที่แบบสวยงามเวลาที่เราไปกินที่ร้านอาหารอย่างเงี้ยทุกคนเออเขาก็จะเสิร์ฟแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันแต่ถ้าใครเคยติดตามบีก็จะเห็นแล้วแหละก็จะรู้แล้วแหละว่าบีจะทำยังไงนะคะทุกคนดูใหญ่มาก กลิ่นแบบสดมากอะกลิ่นเหมือนแตงโมอะ <laughs> ปลาแซลมอนกลิ่นเหมือนแตงโมเดี๋ยวบีขอล้างก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาเฉือนกัน มาเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลย โอ้โห ตัวใหญ่มาก ทุกคนดูใกล้ๆ ตาปลาสดสุดๆๆๆเนี่ยค่ะใหญ่มากท้อง เริ่มลงมือกันเลย จึง แล้วนี่ค่ะเห็นไหม ดูเนื้อสิ สวยงามมากเนี่ยค่ะ นะ ง่ายๆ นี่ โอเคอีกครึ่งหนึ่ง จึง นี่เห็นไหม เร็วมาก ยังกระดิดนิ้ว <laughs> เสร็จนี่นะคะ แล้วก็อันเนี้ยจะไปทำอะไรดีล่ะโอ้ย บางทีบีก็ไม่ใช่เลยนะทุกคนคือมันแซลมอนมันถูกเนาะที่เนี่ยบางทีก็แบบเบื่อที่จะกินน่ะเดี๋ยวลองรอดูก่อนเนาะว่าจะทำอะไรดี อาจจะทอดก็ได้ ทอดกินกับพวกแบบว่าส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าขี้เกียจทำเป็นแบบต้มยำหรือว่าอะไรอย่างงี้แหละ นี่เนาะ อาจจะแค่แบบว่าใส่รสดีหรือไม่ก็เกลือแล้วก็ทอดเลย นี่นะฮะ นี่ มาค่ะเดี๋ยวถัดมาเราก็จะมาเอาตรงนี้ออกเนาะเพราะว่ามันเป็นก้างนะ ตรงนี้นะฮะ ก็แค่เฉือนจึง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  จึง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  จึง จึง อันนี้เราก็ไปทอดได้ นี่ นี่ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะใช้แหนบนะคะอันนี้เป็นแหนบดึงปลา นี่เนาะจะดีมาก แล้วก็ใช้มือคลำๆไป ลูบๆไป ก้างอยู่ตรงไหน เหลือนิดนึง นี่ ก้างอยู่ตรงนี้แล้วก็ดึง เดี๋ยวบีขอใช้ตรงนี้ประมาณนี้นะคะ มานี่ แล้วก็อ้าวอะไรล่ะโอ้ยหาง นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ ก็คือถ้าแล่แบบนี้คือเราไม่ต้องเอาหนังออกนะคะเราได้ประมาณนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ผ่าครึ่ง แต่ว่าห้ามให้หนังขาดนะคะ ให้หยุดที่หนังปลา นี่แล้วก็เห็นไหมมันจะได้แบบนี้สองอันแล้วก็แบะเข้าหากันฟึบนี่ประกบ เห็นไหมมันก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้ นี่นะคะ นี่ เห็นไหมเวลาเราไปทอดอย่างเงี้ยมันก็จะสวยงาม นี่นะคะนี่ฝั่งนี้อันนี้ของ พี่ติ๊กอันนี้ของบีบีจะเอาชิ้นเล็กหน่อย นี่นะคะ นี่ห้ามขาดประมาณนี้เห็นไหม ดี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 นี่แล้วก็แบะเข้าหากัน นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนี่น่ารักมากเห็นนะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ เนาะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ
Se vähän tuommoinen vaalea, se näyttää ihan kuin olisi luonnonlohta.
นี่
No se työntää ne kaikki sinne yhteen pussiin vai?
โย
Täh?
โย
Ei ne mahu 3 litran pussiin.
มาโฮ
Mä luulen, että sä panet pienempiä paloja.
มาโฮ เออ
Mutta se on aika paljon. Tarviiks näitä nyt sitten paperin kanssa laittaa? Ei ollut paperin palaa.
นี่เดี๋ยวเราจะกินกันนี้นะทุกคน อันนี้คือแนะนำเลยนะ ใครที่อยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ ไปซื้อได้ที่ Lidl เนาะ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เป็นอันนี้เป็น มันฝรั่งนะคะ ที่เขามีชีสด้วยเนาะ ชีส รวมกับมันฝรั่งแบบเป็นชิ้นๆน่ะ อร่อยมากมากๆ บอกตามตรง เดี๋ยวเราจะเข้าเครื่องทอดน้ำมันนะคะ นี่ อันนี้ แล้วตรงนี้เขาก็บอกว่ากี่นาทีอะ220อ้าว นี่ อันนี้200 องศา 25 นาทีนะคะ จึง เปิด 200 องศา 200 องศา 25 นาที เลย
15 ja sitten katso.
อ๋อ 15 นาทีก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง โอ้ดูทุกคนสวยงามมาก ไปกินกันเลยค่ะ ทุกคนจะเสร็จแล้วจ้า ดูนี่มีความแบบน่ากินมาก อันนี้คือ 200 นะคะ ที่ 200 องศาเนาะ แล้วก็ที่ 20ที่ 15 นาทีนะคะ นี่ดู เสิร์ฟถึงที่ลูกพี่บอกว่าวันนี้จะดูไอซ์ฮอกกี้แล้วก็กินไปด้วย Ole hyvä
No,
<laughs> ส่วนเรานั้นก็ไปกินเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวบีจะดู The Wall Song ร้องข้ามกำแพงนะคะ ก็กินที่ห้อง นั่งเล่นนั่นแหละ <laughs> ดูทีวีด้วย ดูร้องข้ามกำแพงไปด้วย
For the organization so far, fantastic. To the public authority to help you and all the volunteers who will work 2 weeks in a row to present this. We played without spectator. So it's a real pleasure for me to see you back on the arena, you fans, and Ice Hockey Federation. I declare these World Championship 2022 open.
ทุกคน ชีสเยอะมาก แล้วกินตอน 2 ทุ่มจ้า ดู
Iltaa. Tästä se lähtee.
อื้อหือ
Leijonien kisaurakka avausottelu Norjaa vastaan ja reilu 2 viikon kuluttua sitten tiedetään, miten
ดีมาก อ่ะดีมากลองดูนะคะ เดี๋ยวจะติดใจ
lopulta Leijonille kävi.
คือมันอยู่ในช่องแข็งอะเนาะแล้วก็เอาออก
Avaus vastustaja siis Norja.
มาใส่เครื่องได้เลย
Ja viime keväänähän nämä joukkueet maat kohtasivat myöskin Riiassa silloin. Suomi voitti tuon ottelun 5-2. Tähän väliin mennään jo kokoonpanoihin, eli maaliin Jussi Olkinuora viime kevään MM-hopea.